ทรงผมดูหุ่นว้าว สวยขนาดนี้ยอมตายแทนเลย ว้าว ยังมีตัวละครสวยๆอีกเยอะรอคุณอยู่ ว้าว เตียวเซียน ดูสิขุนพลสามก๊กเต็มไปหมดเจียงเย่หยิน หลิงหลิงจี ไต้เกียว เสี่ยวเกียว ทุกตัวละครสวยมีเสน่ห์ดูนี่สิ จางชุนหัว งั้นก็เป็นสาวในสเปคเลยสิ น่ารักจริงๆ แบบนี้รักตายเลย เชื่อสิว่า status ลบของเธอโคตรเทพ ไม่คิดเลยว่าเปิดตัวเกมสาวๆจะเยอะแบบนี้ ไม่ได้โม้ไม่ได้อวดนะ แต่เกมโคตรดี ถ้าคุณอยากครอบครองสาวๆแบบนี้ รีบดาวน์โหลดเกม